สวัสดีครับ วันนี้ครอบครัวของเรานะมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำนั่นคือผลิตภัณฑ์น้ำยาเช็ดฟันเด็กนะฮะโอไฮโอด้วยความที่เราเนี่ยเห็นเด็กๆหลายคนเลยที่มีปัญหาเรื่องฟันผุพ่อแม่หลายคนเนี่ยเศร้านะเพราะว่า1ฟันผุเนี่ย บุคลิกลูกก็จะดูไม่ดี2เขาจะไม่มั่นใจเลยเวลาเขายิ้มอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะล้อทำไมฟันผุทำไมฟันเหลืองหรือว่าฟันไม่สะอาดเราก็ได้เห็นอาการของเด็กเวลาที่จะมีอาการรักษาฟันผุต้องถอนต้องอูต้องเจาะเพราะทรมาน
ใช่ วิธีการใช้นะคะง่ายมากเลยค่ะ ในกล่องนะคะจะมีน้ำยามาแบบนี้ แล้วก็ถ้วยตวงแบบนี้ เทใส่ถ้วยตวงอันนี้ แล้วก็เอาผ้าสะอาดนะคะ จะเป็นผ้าก๊อซหรือผ้าอ้อมก็ได้ ชุบน้ำยาเช็ดฟัน แล้วก็ถูฟันให้ลูกได้เลยค่ะ
การมีฟลูออไรด์จำเป็นมากแต่จะต้องอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมซึ่งทางเราเนี่ยได้ทำการวิจัยและค้นหาทดลองแล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วว่าน้ำยาฟลูออไรด์ในปริมาณที่เหมาะสมมันปริมาณเท่าไหร่และมันอยู่ในขวดนี้แล้วฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่สบายใจได้นะครับลูกๆปลอดภัยอย่างแน่นอนและแน่นอนสุขภาพฟันของลูกๆก็จะดีไม่ต้องไปหาหมอซึ่งเราก็รู้นะค่ารักษาเนี่ยหมอฟันเนี่ยแค่ฟัน
นอกจากเราต้องเสียเงินและเสียเวลาแล้วลูกก็เสียใจด้วยเวลาไปหาหมอฟันแต่ละครั้งบางทีเขาโดนจับมัดหรือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเด็กหลายคนไม่อยากจะเจอเนาะพ่อแม่เองก็คงแบบสงสารลูกเวลาต้องเข้าคลินิกทำฟันไปอุดไปถอนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ
เราเลยคิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็เราป้องกันฟันผุได้ตั้งแต่ซี่แรก
กับคำถามที่ว่าทำไมถึงต้องเป็นน้ำยาเช็ดฟันนะทำไมเราถึงไม่ทำเป็นยาสีฟันแล้วก็ใช้แปรงเลยสำหรับเด็กฟันซี่แรกเนี่ยเรามีคำตอบไปให้ครับ
เนื่องจากลูกน้อยนะคะ ฟันซี่แรกจะมาตอนประมาณเขา 5-6 เดือน ช่องปากเขายังเล็กมาก แล้วก็การแปรงเนี่ยอาจจะยากสำหรับเด็กเล็ก เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ผ้าสะอาดผ้าก๊อซเนี่ยจุ่มน้ำยาเช็ดเนี่ยมันจะทั่วถึงกว่า แล้วก็ พ่อแม่สามารถเอามือเข้าไปถูถูถูฟัน เช็ดเหงือก เช็ดกระพุ้งแก้ม เช็ดคราบน้ำนม หรืออาหารถ้าเกิดเริ่มทานอาหารแล้วก็จะได้สะอาดทั่วถึงค่ะ
และแน่นอนนะผิวเขายังบอบบางอยู่ด้วยถ้าการที่เราใช้แปรงสีฟันเนี่ยพอเอาไปเช็ดไปขัดเนี่ยบางทีแรงของเราเรากะน้ำหนักไม่ดีมันก็อาจจะทำให้เขาเกิดบาดเจ็บหรือบางทีเขาอาจจะเกิดอาการไม่อยากแปรงฟันเสียความรู้สึกกับการแปรงฟันฝากไปด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์นะฮะน้ำยาเช็ดฟันเด็กใช้ได้ตั้งแต่ฟันซี่แรกโอไฮโอของเรานะฮะจะทำให้ลูกน้อยฟันไม่ผุและก็ผิวฟันเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือไม่แสบปากมีฟลูออไรด์ในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับเด็กเล็กๆครับ